สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะเพื่อนๆ เอามาค่ะ เดี๋ยววันนี้เนาะพี่ศรีรัตน์จะพาเพื่อนๆนะคะ มาปลูก มาปลูกแหละ <laughs> ได้เวลาเนาะเอามะนาวใหญ่นะมาลงกระถางเนาะ อ่า มีเวลาก็รีบทำคลิปก่อนนะเพื่อนๆเนาะ อ่ะ มาดูกัน ก็ปลูกตามปกติเนี่ยนะเนาะเพื่อนๆ เพราะว่า ดินกระถางนี้นะพี่ศรีรัตน์หมักไว้แล้วเนาะ หมักไว้แล้ว ก็มันก็คงจะเกินอาทิตย์แล้วมั้งเพื่อนๆ อ่า หาเวลาทำก็ <laughs> ไม่ค่อยจะได้นะเพื่อนๆรีบเอามาลงกระถางก่อน ดินเนี่ยพี่ศรีรัตน์ก็หมักไว้แล้วเนาะตั้งแต่ หลายวันแล้วเนาะ คนที่ติดตามคลิปก็ คงจะเห็นแล้วเนาะว่าวิธีการหมักดินของพี่ศรีรัตน์นะหมักยังไงอะไรยังไงเนาะ หมักดินก็ง่ายๆนะเพื่อนๆเอา เอ่ออะไรนะเศษอาหารเนาะหมัก แต่รอบนี้พี่ศรีรัตน์ลองก้นหลุมไปด้วย ไอ้ปุ๋ยหมักเนาะจากเศษใบไม้ที่พี่ศรีรัตน์ทำไว้นะฮะ พี่ศรีรัตน์ก็เอามา ผสมกันโอ้ยเนาะ เอาเอา เป็นไง แตกแล้ว รากก็กำลังจะเดินเนาะเพื่อนเนาะ อืม รากนี้ยังไม่จับดินดีนะฮะเนี่ย อืม พี่ศิรัตน์ก็เอาชำไว้เนาะ รากก็กำลังเดิน รากกำลังเดินเพื่อนๆ ไอ้ตรงนี้นะพี่ศิรัตเอา ไอ้กระถางเนาะกระถางหรือว่าขวดพลาสติกนะเพื่อนๆเอามาลองไว้หน่อยนะ เอามาลองไว้เพื่อที่รากมันจะได้ไม่ทรุดนะเพื่อนๆนี่ นะ รากกำลังเดิน หาเป็นพวกกระถางก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะเป็นกระถางเก่าๆอะไรพวกนี้ เอามา ลอง นะลอง เอ่อ กันมันรากมันทรุดนะเพื่อนๆนะเวลาเรา เอ่อ เวลาที่เรารดน้ำอะไรไปอย่างเงี้ย ดินมันจะทรุดไปเนี่ยเราจะได้เติมแค่ด้านข้างนะคะแล้วก็ต้นเขาจะได้ไม่ เอ่อเสียการทรงตัวเนาะ เดี๋ยวเราต้องเอาไม้มาค้ำด้วยนะเพื่อนๆนี่ อืม หมักดินไว้ เยอะแยะพี่น้องเลย ไม่มีเวลาจะปลูก ตอนนี้เนาะ เพิ่งจะได้ว่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย นะ ยังไม่ทันเสร็จธุระดี อันนี้มะนาวใหญ่นะเพื่อนๆนี่มะนาวใหญ่ เป็นมะนาวใหญ่ มะนาวใหญ่ ของ อ่าพี่สม สมไมไลท์ไทยแลนด์ ไมไลท์ไทยแลนด์บายสมมาแหละ หมักดินไว้หมักดินไว้ก็ ไม่ค่อยได้มีเวลาปลูกน้องเลย กระถางใบนี้พี่ศรีรัตน์เรา ใช้ทำ เป็นกระถางหมักเนาะ มาตั้งนานนาน พี่ศรีรัตน์ก็ชอบหมักเนาะหมัก ไอ้ปุ๋ยไอ้จากใบไม้อะ เพราะว่าใบไม้ในสวนเรามันเยอะนะเพื่อนๆเก็บมาหมักเป็นปุ๋ย ไอ้สูตร ปุ๋ยหมักไอ้รุ่นล่าสุดเนาะพี่ศรีรัตน์หมัก ใช้ จุลินทรีย์เจ้าปวก แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะแกบ ขี้งัว แล้วก็ลำอ่อนนะโอ้ใช้ดีมากเพื่อนๆนะ เก็บไว้ รอบนี้พี่ศรีรัตน์เก็บไว้ไม่ได้ ไม่ได้เอา ผสมดินเลยนะฮะ เนี่ย พี่ศรีรัตน์เก็บไว้แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะโรยไปหน่อยนึง ใช้ดีมากนะฮะเพื่อนๆเนี่ย ใส่พืชผักนะโอ้ พุ่งขึ้นมาเลยนะฮะ ยอดเอ้ยอะไรเอ้ย เดี๋ยวหาใบไม้มากบไว้หน่อยนะเพื่อนเนี่ยหาใบไม้มากบไว้เนาะ นี่ เดี๋ยวพี่จะไปเอาใบตองนะฮะ คุม พวกก้านใบตองแห้งอะไรพวกนี้นะโอ้คุมผักนะโคตรดีเลย ดีจริงๆโคตรดีว่าซัน <laughs> ฟางก็ได้นะฟางนะ อันนี้ฟางเก่าของเขา นี่ พี่น้องแล้วก็น้ำลดนะฮะ อืม ก็มีคนมาถามพี่ศิรัตน์เนาะว่า ใช้ใบไม้แห้งกันได้ไหมว่า ใช้ได้เนาะเนี่ยอ่ะพี่ศิรัตน์ก็จะเอานี่เนาะนี่ เป็นใบตะไคร้นะนี่พี่ศิรัตน์ตัดไว้นะคะนี่ นี่ คุมใส่เลยนี่ พวกใบไม้ใบตะไคร้อะไรที่เราตัดไว้ในสวนนะอย่าไปทิ้งเพื่อนๆนะไว้คุมต้นไม้นะโอ้ ดีมากเลย อย่าไปทิ้ง ใบตะไคร้ใบไม้ ทิ้งไว้ในสวนนั่นแหละพอมันแห้งเราก็มาใส่เนาะ หน้าร้อนนี่มันต้องใช้นะเพื่อนฟางเลยอะไรเอ้ยอะ ต้องคุม เลยไว้หน่อย เนี่ยมันจะมีซากพืชซากสัตว์ ซากพืชซากสัตว์มาซากไอ้ อะไรล่ะ ซากพืช นะฮะ พวกมูล ขี้งงขี้งัว ไอ้ อะไรนะ อืม ลำอ่อน โอ้มันมีธาตุสารอาหารเยอะจริงๆเนาะเพื่อนๆพอเราหมักเนาะแล้วเอามาใส่ ต้นไม้เนี่ยโอ้ สุดยอดเลย ดีสุดๆเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวพี่ศิระจะพาไปดูเด้อ เมื่อวานพี่ศิระเอา ใส่ต้นไม้ไว้โอ้ รดน้ำวันเดียวนึง มันพุ่งขึ้นมาเลยเพื่อนนะ นี่นะ เศษใบไม้เรานะเพื่อนๆเนี่ย อย่าไปทิ้งค่ะ นี่ พอมันแห้งแล้วมันมีประโยชน์ไงเพื่อนเอามาคลุมไว้ หน้าร้อน มันต้องใช้นะหน้าร้อนนะ คลุมไว้ ไม่ค่อยอยากจะพอใช้เลยเพื่อนๆนะ อันนี้ก็เป็น ไอ้ว่านหางจระเข้นะ มันมี สารที่ไปช่วยต้านพวกเชื้อโรคเชื้อราล่ะฮะเพื่อนๆเนี่ยไอ้ว่านหางจระเข้อะ เนี่ย หักหักทิ้งใส่ไปเลย คุมโคนมันไว้ ดูตะไคร้พี่ศิระท่านเพื่อนๆเฮ้ยดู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  งามไหม เฮ้ย ตาสอน เนี่ยเดี๋ยวพี่ศิระจะมาใส่ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ อัน ที่เรา เอาไอ้ปุ๋ย ปุ๋ยหมักเนี่ย เห็นไหม พี่ศิระเอามาใส่พริกเนาะเมื่อวานนี้เองเนี่ยเพื่อนๆดูดิ ดูยอดมันสดขึ้นมาเลยนะฮะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย โอ้สุดยอดเลยนะคะ คือเราหมักแล้วเราใช้อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ลำอ่อนเนาะเป็นส่วนผสมมันอะ มันกระตุ้นผักดีนะเพื่อนๆกระตุ้นผักดีมากเลย นะ เดี๋ยวพี่ศิลาจะแปะไว้ให้เด้อเผื่อใครอยากทำนะคะ เอาเศษใบไม้แห้งเนาะ เศษใบไม้แห้งแล้วก็แกบ ขี้งัว ลำอ่อนนะคะแล้วก็ปุ๋ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะแล้วก็จุลินทรีย์จาปลวกนะลดราดลงไปเพื่อนๆนะไม่ไม่ได้ใช้ดินนะไม่ได้ใช้ดิน ใช้แต่พวกเศษใบไม้แห้ง
ไม่เป็นไรแต่เนี้ยไอตัวฮาตาลิอะ
นะ นี่เห็นไหม อันนี้มะเขือเทศเนาะ อีกสุมหนึ่ง
ลงใช่ไหม
นี่
ฮาตาลิอะ
อันนี้ดินกบเง่าเหรอ เฮ้ยสอนบ่พี่น้อง สอนพริกบ่ ปุ่น ดูดอกมันเพื่อนเอ้ยดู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  นี่เด้อ อันนี้ผลงานของไอ้ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เพื่อนๆช่วงที่มัน กำลังติดดอกออกผลเนาะ เอาฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่อ่าแล้วก็ อ่าปุ๋ยหมักปลาร้าเด้อ ผสมกัน แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะใส่เข้าไปโอ้ย คัก คักดีปะโถเพื่อนเอ้ย ดอกพุ่นนะ อืมถ้ามันไม่ร่วงเนี่ยนะเพื่อนๆถ้ามันติดเนี่ยนะ โอ้ย สะออนสะออนแห้ง อัน ไอ้ ต้นกล้าพริกเนาะอันนี้พริกเนี่ยพริกขี้หนูพริกขี้หนูสวนเพื่อน โอ้โหเนี่ยพุ่งงามขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็จะได้ปลูกแล้วเพื่อนๆนะ อ้าวไปแล้วนะเพื่อนๆเนาะพาส่องนั่นส่องนี่ ร้อน <coughs> ร้อนอีกแล้ว นะคะ เดี๋ยวไอ้ พี่ศิรัตก็จะเอาไปใส่โรยไปตาม เพื่อนๆต้นผักของพี่นะคะ นี่ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะเพื่อนๆเนาะพี่ศิรัตก็พยายามไป เอ่อเยี่ยมเยียนเพื่อนเนาะวันที่พี่ศิรัตว่างเนาะ ก็ ใกล้เสร็จธุระแล้วอีกสองสามอย่างนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวก็คงจะได้มีเวลาเต็มที่เนาะ ดูสะระแหน่เพื่อนๆเอ้ย เปลือกไข่นะเพื่อนๆเนาะเปลือกไข่ก็เอามาใช้นะ พวกพืชผักที่เราเริ่มปลูกใหม่ๆอ่ะ มีก็เอามา โปะๆใส่เลยเพราะว่ามันกระตุ้นการแตกรากฝอย นะ อ่ะไปแล้วนะคะไปแล้วจริงๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ